แล้วก็พิจิตรครับผม3จังหวัดนะครับ
2 3
โอ้โหดูผสมนี่ว่า ไม่ทันได้หน้าขาวแน่ละ
โอ้เมื่อเช้าไม่ได้ถ่ายรางวัล ถ้วยเขาสวยครับอาจารย์ทุกท่าน อาจารย์พลสวัสดีครับ โอ้โหสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกก็สอบมานะวันนี้
ฮะเอากระสอบมาเลย ครับผม การแข่งขันต่อนกเขาใหญ่ครับผมพิษณุโลกครับ ครั้งที่1ครับผม อาจารย์ศักดิ์สวัสดีครับ โอ้โห
จะถ่ายไปเลยเข้าแล้วเนี่ย
สวัสดีครับอาจารย์จันดีมครับผม
ทีมงานเพชรบูรณ์ครับผม
ครับ
มากี่ต่อวันนี้
8
8
ครับ เอามาทำอะไรเนี่ย
บางละกำ
เอามาทำอะไรเนี่ย
ยางก็ติ๊บ
เอามายิงนกต่อแล้ว อาจารย์ฟิวสวัสดีครับผม
หมาสายยังเลยพี่หนุ่มอ่ะ
ฮะมาสายแล้วรถไม่แรง
ผม
รถไม่แรง
ผมขับพังมา2 คันแล้วกว่าจะถึง
อาจารย์ปอสวัสดีครับผม มากี่ต่อเนี่ยนครสวรรค์นะ
วันนี้ผมมาแค่4 คนอาจารย์
เอาเลย
แล้วก็อีกชุดนึงก็6 คน มาเยอะอาจารย์
อาจารย์น้อยสวัสดีครับผมนี่ครับผมพิจิตรครับ
ขากลับผมจะกลับยังไง
ทำไมอ่ะ
กระถ้วยปิดหน้ารถไป
ได้ครับผมมาครับผมไม่ว่ากันเนี่ย ไม่ว่ากันไม่ว่ากันเรา อาจารย์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นครสวรรค์มั้งนะครับ
พี่โลกครับ
อ๋อพี่โลก ชุดไหนเนาะพี่โลกเนี่ย
สายเขียวครับ
อ๋อ
ชุดจานดี
เดี๋ยวไปเจอผู้จัดเลยครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์หมายครับผม
เอาถุงนี้มาเลย เอาถุงนี้มาเลย
สี่
แบ่งกันเลย2 คัน
2 คัน
น้ำ
ได้งั้นตัวยาก ตอนนี้ในกล่อง
ครับผมผู้จัด
ไก่จะมาแข่ง
ไก่เอามาแข่งเหมือนกันนะ
งั้นจับรางวัลไปเลย
เอาประกาศไป
ไม่รู้
เอา ครับผมถ้วยสวยสวยครับผม
หมายังกะหรอเนี่ย
ช่างโอกับอาจารย์เมียวกับอาจารย์นายจับ
จดไปเลยพี่ตามมาเลยหรออยู่เนี่ย
จดไปเลยจดครูไปเลย
ไหนเดี๋ยวรอพี่อ่ะ
จดไปเลยพี่สามตัวพร้อมกันเลย ได้ ยังไม่ออกมาพร้อมเลยไหม
เขาจะไม่หรอเขาเต่านกมันอยู่
ชิงที่1ครับผม
เอาเลยแล้วแต่เลยกรรมการ
เอายัง
1 2 3วางเอาดึง
ของเราจะไปแล้ว
เราจะหนีแล้ว
ไม่ให้มันตัวนี้ไม่เห็นนะ ใจเย็นไม่เห็นก็ต้องไม่เห็นเหมือนกัน
ใช่สงสัยขนแล้ว
ไม่เห็นก็ต้องไม่เห็นเหมือนกันจะได้ไม่
กูเรียกอย่างเดียวไอ้เนี่ย
เอาลูกเอา ฮึบ
เรียบร้อยครับผม
ที่หนึ่งของ
สายขน
ไหนเจ้าของนกอ่ะโอ้โหครับผม
เอาเว้ย
ที่1ครับผมที่2ครับผม ชื่ออะไรนะเจ้าอะไรนะ
เจ้าขอครับ
เจ้าขอครับผม
ครับ
เรียบร้อยครับที่1ที่2ครับ ได้ผู้ชนะแล้วครับผมพิโลกครั้งที่1ครับ บรรยากาศครับผม พิษณุโลกครั้งที่1ครับอำเภอวังทองแม่ละกาครับผมที่1ที่2ได้ผู้ชนะไปแล้วครับ นครสวรรค์ทั้งคู่เลยมั่งที่1ที่2อ่ะนี่อ่ะครับผม
มาใครอยู่ไหน
อันนี้ชิงที่
วาง
3
กลางเลย
3ตัวครับผม3ตัวครับ
เอากลางหนึ่งตัว
กลางหนึ่งตัวหรือหนึ่งตัวครับข้างขวาผม
มีเพชรบูรณ์มีกำแพงเพชรครับผม
เดี๋ยวผมดึงออก
โอเค
พร้อมยังครับเจ้าของพร้อมเราบอกนะครับ
พร้อมบอกนะครับ
เจ้าของพร้อมบอกเลยครับ กลัวผ้า
เพชรบูรณ์ครับผม มีกำแพงเพชรครับผม แล้วก็พิจิตรครับผม3จังหวัดนะครับ
2 3
โอ้โหดูผสมนี่ว่า ไม่ทันในหน้าขาวแน่ละ
เรียบร้อยครับผม
มันพร้อมกัน
พร้อมกัน
เอาตัวนั้นออกไปก่อนครับนะเอาตัวนี้ออกไปก่อน
มาพี่ข้าม
กำแพงเพชรครับผมสิวไปได้ครับ กำแพงเพชรจัดไปแล้วครับผมเอาคราวนี้ก็จะมาชิง ตัวที่หลังครับผมอีก
ชิงที่เท่าไหร่เนี่ย
4 5
พี่ขยับมาเนี่ยใหม่นกให้นกหันหน้าหน่อย
เหลือเพชรบูรณ์กับพิจิตรครับผม
โจกปล่อยเลย
ปล่อยเลยนะครับ
เรียกพอดี
ครับผม
เรียกพอดี
เพชรบูรณ์ครับ เรียบร้อยครับผมเอา บรรยากาศโดยรอบครับผม
แล้วก็เหลืออีกรางวัลนึง
นี่นะครับผมมิตรภาพครับ
เซียนเลย
มิตรภาพดีๆครับผม ที่เพื่อนพ้องน้องพี่กันทั้งนั้นครับ
ขอถ้วยหน่อย
เอามาอีกคนนึงครับผมเพชรบูรณ์กับกำแพงเพชรครับ ที่5ที่6ครับอาจารย์
ระเบิดตัวนี้100ครับตัวนี้กูก่อน
พร้อมระบอกนะครับอาจารย์ พร้อมระบอกครับผม
ที่5ที่6ครับอาจารย์ทุกท่านครับ ที่5ที่6ครับ
ต้องให้หน้าไม่หากันเหมือนเดิมตัวน้องก็จอยหันมางี้ตัวนี้ก็หันไปหมดพร้อมแล้ว
พร้อมยังครับ
เอาพร้อมแล้วอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไม่ไปไงแล้วอ้าว
เดี๋ยวจะพกลูก ปึ๊บ
เรียบร้อยครับผมกำแพงเพชรซิวไปครับผมที่5ครับ ของแท้นะลุงเนาะ ของแท้ของแท้ เอาครับผมขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผมการมอบรางวัลครับ
เป็นกันเองเราแล้วก็มาถ่ายรูปกัน เพื่อลูกเมียเห็นเขาจะโอ้
ขั้นตอนสุดท้ายครับของการแข่งขันนกเขาใหญ่
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้ มารวมถ่าย
ที่2ครับผม ที่2ครับอาจารย์อะไรนะที่2เนี่ย
อาจารย์นิวครับ
อาจารย์นิวนี่ครับผม
มอบเลย
อาจารย์นิวครับที่2ครับผม
นี่เลยครับ
อันนี้ที่เท่าไหร่เนี่ยท่านโชคที่3ครับผม ที่3ครับ
อาจารย์เหมียว
อาจารย์เหมียวครับผมอเมืองเพชรบูรณ์ครับผม
ลืม
อาจารย์เหมียวครับผม
อาจารย์
ที่4ครับผม อาจารย์น้อยครับพิจิตรครับมอบให้ครับผม ที่4ครับ อาจารย์ยุทธครับผม นี่ครับโฉมหน้าของ ผู้ชนะครับผม ชมเชยครับผมเป็นอเมืองเพชรบูรณ์อีกท่านหนึ่งครับผม อาจารย์ฟิล์มครับ นี่ครับผมมาไม่เสียเที่ยวเหมือนกันครับ อาจารย์ฟิล์มครับผม
ขยับเข้ามาติดๆกันเลยครับ เขาออกมาก็ได้จ้า
โอเคครับทุกคนทุกคนทุกคนเรา ยังอยู่กันเป็นนานจะนับไปให้ทวนนะนับไปทวน อย่าไปกันก่อนนะ
คนชอบอะเนาะ
คนชอบสายตาไม่ดีก็ไปเขาไม่ว่ากัน อีเหี่ยวมาแล้วพี่นกเขา
ก็ไม่ว่างลุกเลยวันนี้ผมได้มาแล้วกลับมาจอดรถเนี่ยผมเอาไปตั้งมันไม่ขันเลย
โอ้
อย่าเดินเข้าไปตรงต้นอ้อยข้างนะ